สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้นะครับขอพามาชมนะครับ Vespa Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ รุ่นปีผลิต สองพันสิบแปด นะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับ คันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ ไม่มีล้ม สภาพประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กุญแจสองดอกสมุดรับประกันศูนย์ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นำเสนอในราคาดีๆเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่ราคานี้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ร้านมีรุ่นนี้สีนี้คันเดียวนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง ไอ เกต แล้วนะครับ เป็นเครื่องระบบ ไอ เกต แล้วนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ คันนี้ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่จะเข้ามาในร้านคันใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ อย่างที่บอกครับใช้น้อยครับ เลขไมล์เพียง สองพันสองร้อย โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟก็สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะครับ คันนี้รถสภาพสวยใสใหม่กริบเลยนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้าเวสป้าคันนี้ก็สามารถมาชมรถที่ร้านได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ